ຊອດແນວນີ້ເລີຍ ສົດໆ ໂລດນະ.
ຊອຍກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຢູ່ປ່າ.
ໂອ້ ຜ່າເຄິ່ງແລ້ວ
ໄຂ່ມັນ
ຫົວປາ
ມັນໜາໄປ.
ນີ້ຫົວປາ
ນີ້ ນີ້ໂຕໜຶ່ງເປັນໂຕ
ນີ້ເປັນໂຕໂລດນີ້.
ນີ້ ເອົາ ອວດໆ ໂລດ.
ໂອ້ ຈັບແຈ່ວນຳອີກວ່າ. ລົດກ່ອນຕິນີ້ ດີນຊີນີ້ ນີ້ ດີນຊີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນບໍ່?
ເຕັມຕົວ
ດີນຊີ ຂວດດີນຊີ.
ໂອ້ ນີ້ໜ້ອຍຍິນດີມັນເຕັມແລ້ວ. ໂອ້ ເບົາ ຕີກັນກໍໄດ້ບັດ
ຈີ່ເອົາເລີຍບັດນີ້. ສະບາຍດີ ທັກທາຍສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ນີ້ມາກິນເຂົ້າແກງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຫາປາ ຫວ່ານແຫເອົາປາ ກ້ອຍປາ ກິນເຂົ້ານອກບ້ານ ກິນເຂົ້າຮິມເຊ ຢູ່ແກ້ງເນາະ ແກ້ງບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ. ປາຄວາຍ ກຳລັງຊອຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ປາ ຫວ່ານແຫເອົາເລີຍ ຊອຍແນວນີ້ເລີຍ ສົດໆ ໂລດນະ.
ຖ້ວຍກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຢູ່ປ່າ ກິນແບບເຂົ້າປ່າວ່າຊັ້ນ.
ນີ້ ນີ້ປາທີ່ບ່າວດອນໄປຢາມເບັດມາເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ ນີ້ປາ ໃນປາກົດຫ້າຫົກໂຕເນາະ ນີ້ໂຕໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເລື່ອງເຫอะເລີຍ ຊິມາເຜົາກິນເນາະ. ກຳລັງດັງໄຟ ຕິບເຂົ້າໝົດຂຶ້ນເບິດ ມາສາມຄົນເນາະ ກັບພໍ່ຕາມາກັບບ່າວເອ. ສະບາຍດີບ່າວເອ.
ເຫຼືອໄວ້ໃສ່
ດຽວກຳລັງຂົ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເນາະ.
ໃຫ້ໃສ່ໄດ້ໂລດ ກຳລັງຊິເອົາມົດແດງໃສ່ເນາະ. ອາຈານດີ.
ໄຂ່ມັນ
ເອີ ຄັກ ຄັກ
ໄຂ່ເຕັມຢູ່. ເອົາອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຮະ?
ອັນນີ້ຮັງໜຶ່ງ ອີກຮັງໜຶ່ງ.
ອີກຮັງໜຶ່ງ. ໂອ້ ທັງໄຂ່ທັງແມ່ມັນຄັບ. ເອົາເດີ ປົງໄວ້ເດີ. ເອີ ສັ່ນໃສ່ແລ້ວກໍປິດໄວ້ ແລ້ວກໍສັ່ນເຂຍ່າເຂຍ່າກັນນັ້ນກໍເຮົາເລືອກເອົາອັນນັ້ນອອກ ແລ້ວກໍເອົາເກືອ ອັນນັ້ນໃສ່ ເຄື່ອງປຸງໃສ່. ອູ້ ໄຂ່ຫຼາຍເນາະເອ. ນີ້ກ້ອຍໄຂ່ມົດແດງແນ່ນີ້. ເອີ ໄດ້ແລ້ວ ເອົາໄວ້ ປຸກໄວ້. ເອີ ໄປປຸງ ໄປປຸງ. ຄັກຫຼາຍ. ຊິຍ່າງປາກົດເນາະ ປີ້ງກິນ ປາກົດໃຫຍ່ ຖືກເບັດ ໃໝ່ສົດໆ ແຄມນ້ຳເລີຍ.
เสียบแฟนหน่อยปิดนะ เดี๋ยวจะหน่อยจะไปก้อยปลาเนาะ ก้อยแบบใส่ถุงเลยเดี๋ยวเนาะ แบบธรรมชาติ <laughs> แบบบ่มีอิหยัง นี่พี่น้อง ปิ้งปลากด
ไข่ใส่
หอมไว้
ไข่ มดมันก็ออก
กำลังก้อยปลา มันก็โฮดอยู่บ่สมอยู่บ่ โอ้ ทั้งไข่ทั้งไม่เป็ดมันเนาะ ขันใส่กันเด้อ
ขันหน้ามันเอาที่อู้
โอ้หัวมันก็ใส่เลยเนาะ
ไปเลย
<laughs>
ไปเลย
โอ้หมาดเลยเนาะดู ปลา ล้างข้างนอกด้วย เอารัวมาให้หมอน
เอาเลยครับ พอเนาะ
พอแล้วที่ชมนะเครื่องปรุง พริกข้าวคั่วผงนัวเกลือ โอ้บดปลาแดกมานับเนาะ
โอ้ เดี๋ยวได้ครับ ดู
พริกใช้ได้เด้พริก
เกลือได้สิ มันเค็มผมเลย เกลือได้ตื่นมันจะตักใส่บ่
ตักใส่
ตักใส่ตื่นบ่ เออ
ตักใส่ปลา
แล้วเค็มผม
เบิดนะพาไป
นี่แหละมันหนักไป ไม่อยากเนาะการคน
แบบว่า
การคนไม่อยาก
กินในทีมโลดนะไม่ต้องละ กินในแกงทีมโลด เรียบร้อยพี่น้องเอามึงซีมึง ซีมึงเซฟเอเซฟเอ
กูลงเดือดเนาะ
ก็ดีนี่ดีซีนี่ นี่ ดีซีพี่น้องเอ้ยเห็นป่ะ
มันตัวเขาอยู่
ดีซีขวดดีซี
โอ้นี่หน่อยยินดีมัน เต็มเลย แล้วก็มากิน มันกันจะกินนะกินมันสุเลยสุสาเลย
มาพอแล้ว
แก่ข้าวแก่ข้าวพี่น้อง
มาเด้อ ลูกหลาน มาบรรดาโชคประมาณไปไง
ครับ เอาแล้วพอแล้ว
แก่ข้าว
เป็นจังไดนะบ่ทันได้สิอยู่เลย
อย่างเงี้ย
แต่มันนักมันเข็มนะว่ะ คันออกอยู่เกลือออกก็อยู่ เข็มบ่ กูย้อนนักบ่ต้องเกลือบ่ใส่เบิดใส่เบิด
โอเคฮะ
ฮะ
ครับ
ยกโปะนะ
ยกเรือครับ
ติบเข่าอันนี้เขาบอกติบเข่า เมื่อถาปลาซุกเนาะ
แก้มแก้ม
ตัวนี้แกมไปทำ
แก้มเด้ นี่ได้ชีวิต พื้นฐานของคน
โควิดเป็นเหตุพี่น้องเอ้ย
โควิดเหตุเป็นอันหากินแบบ
<laughs> โควิดเป็นเหตุสังเกตได้
โควิดเหตุให้มากินปลาดิบ
ไปใช้กับบ่ได้ต้องลงหวยลงห้องอ่ะ
ของ
ขาดกันพี่น้องเอ้ย
เขา
ขาด
เนาะจำเนาะ
มาเอง
ไอ้กินไก่ลายเนาะติดไก่อยู่เลย โอ้ไปไปรังอยู่รังขาว
มันเหมาะดังไหม เจ้ายังปีกไหม เอาเด้อไปเลย
กำลังเผาปลากดอยู่พี่น้องกำลังปิ้งปลากด
คือหยอดสยาม
ติบเขาเลยเออเอามาดิ ติบเขาเอามาดิ
กินน้านี่ก็จะไปเอา มันที่หมดครับ หมด
เออกระปุกแก้วมันนะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ ครับ
เรื่องค้ากันกบไอ้รอน
อืม ขอบคุณน้องเด้อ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 
เอาเบิ้งหาหัวมันหา
อืมเป็นไร มัน
มันเนาะหัวมัน
มัน
เกือบดีจริงที่แตก
นี่มาอีก
นี่วะ อืม โอ้
เสียของอะไรอีก
ห้องสีดอก ทำยังไงจังหวัด
ครับอ้วนๆก่อนว่า
มีแต่อาหารป่า ของป่า
โอ้กอ
หืม
เป็นกอ
อ๋อบ่
มันเข้ากันเลย แม่มัน แม่เป่งพี่น้องใช่แม่เป่งโอ้ย ใครบ่เคยกินต้องลองเบิ่งเด้อ
เผาปลาพี่น้อง
ที่เนี่ยครับ
ก้อยมันสิเบิดเลยเด้
มันอยากปลาเผาได้บ่
จีเอาเนาะ เผานั่นนี่เขาเอิ้นว่าปลาเผาเนี่ย
ปลาเผา
มาเลยปีกนี่เผาเอา
เผาแบบปีก
บรรยากาศโนนหินพี่น้อง
มาเด้อไปมาถ่ายรูปคู่กัน
หมูแดงลาย
บ้านนั้นเป็นบ้านแกงโพแล้วพี่น้อง ภาคเมืองนั้นเป็นบ้านแกง
มาสิโพฮิโพฮิเป่า
<laughs> ถ้าเมืองนั้นเป็นตั้งปนั้นเป็นบ้านแซ่ระบำ ลงไปเป็นเขื่อนไฟฟ้าเนาะ
บ้านพวกเขาเบิ่งเซ็ตจ้ะ
เอากระเบื้องกระยากระดาษตัวผ้าร้อนนะนิ่มมาแล้ว โอ้เบาบ้านกูพอเอาตีกันกันเรื่องวันโพฮิโพฮิเป่าเลยก่อน
จี้เอาเลยเฮ้ยบัดนี่
เออสิสู้เลยนะ
เผาเลย แน่เลย นั่นใจ
แมนว่าโดนขวัญ เอา
จี้เอานะ
เออนี่นะใช่ป่ะที่ เอาซุกอ่ะนี่โอ้
ไข่ โอ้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  อืมเห็นว่ากินปลาอยู่หนองเขาจี้เอา ถึงแสบ
เลือกแค่
สู้กันละต้นนั้นนะ ต้น พริกดิเอามาเลยจี้มันนะ
ลูกร้ายมันแบบบ่อนี่บ่เป็นยา สุกจังสิบ่ดีเป็นยา
แกะเลย มาดิ โอ้มาจะถ่ายคลิปบน อ๋อสื่อช่องยังไง
เอเอาเล่าทีเอ็กเด้ออย่าลืมเข้าไปติดตาม เปิดช่องใหม่
หรือ
ไปติดตามพเนเตอร์พี่น้องบอกเอ
ช่องไหน
แมน
ช่องไหน
เอเอาเล่าทีเอ็ก
ตั้งช่องแล้วบ่
เอมาแล้วที่เอก
ตั้งช่องแล้วบ่
ตั้งแล้ว
เอาที่เขามันตัวเด้อจะเด้อ ทีมงานเนาะ
เอากินกิน
โอ้ปรากฏไข่พี่น้องเด้อ ปรากฏไข่
หลากหลาย
เนี่ยองตอมคือตำเช้าสำหน่อย
เขาเอาตัวไอจีเอาละ
กี่นะตอนได้
คำ
ไข่ ก้อยปลาครับ
ขาดเลย
เขา
พอยังเลยมาแข่งพอดี
เขาถึงไฟใหม่
<laughs> ว่ากูว่าควรจะหรอกครับกูว่าควรกูว่าจะได้แต่ว่าเล่น
มาทางนู้น
บายปั๊บทำเขาจี้เฮ้ย
โอ้หากินอย่างแนวเนี่ย
มาหากินยากเลย เอากินแบบแปลกแกเอาหมด เด้อ ใบบักเรืออ่อน
ก้อยไข่มดแดง ใส่ปลา
อย่างตอนใครมันลายเนาะ
ก้อยปลาใส่ไข่มดแดงใส่มดแดงเป็นหักหมด แบบ
เบอร์กินอยู่ห้างเป็นเบิ่ง ปอนปลาไปลึก
เมื่ออยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ย แต่เฮ็ดหยังอยู่เพื่อนกะ ไปใส่มาใส่กันยาก ในส่วนกันมาหากินข้าวแกง
ทั้งโควิดทั้งพ่อบ้าน
นอนนอนนอนซื่อๆกินข้าวบ่แซ่บ
โควิดเป็นเหตุนึงมา
แบบบ่ปรุงแต่งจังสิเลอะเนาะ ของบ่ปรุงแต่ง โอ้โห แข็งได้
สุดยอด
มันสิเหล่า
แกงตัวใหญ่
ดีมันสวยใส่
สอง ปลาเบ็ดเบิดเลยพี่น้อง ปลากดเนาะใช่แบบกังเบ็ด นี่เปียกบอดอนใส่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะ
พระจักมอง
บ่ได้ถ่ายตอนยามนะ
พระจักมองกับมาลักเอาเลยเด้อ
<laughs> ลากบ่ได้แล้ว
เบ็ดมารอนอยู่นี่
เขาบ่ถ่ายเลยโอ้
ลืมถ่ายตอนยามนะพี่น้อง
แล้วจะถือเนาะ
คือว่ามันสิบ่ถือแนวใส่กลางเว็ดว่ะ
พระจักและพระจักมองแล้วใส่กับมาเอาเลย
เวลาก็เริ่มแต่รถไทยออกมาเอ้ยรถอันจ้างออกมาเด้อ
แซ่บขนาดกินเขา
กูแซ่บแซ่บแซ่บกินได้
กินข้าวปลาเนาะ
กินได้กินได้
พักใหม่เนาะ
เออ
ผู้อยู่โค้งผู้
บ่จับหรอกมาครับแซ่บแล้ว
มองเที่ยวโค้งผู้ไก่ได้
กินก้อยปลาเอาไหมหัวปลาไง นี่นะหัวปลาตัวนี้ เอาไหมมาทำไม
ไว้ไปแล้ว
เอาลองมึง โซ่มึง
บ้าน
เอามึงเอง
เอาไปได้หัวเลย
มาแล้วเอาหัวหน่อยก็ได้เอา
แทงเคาะให้แบบเบาสาว
ใส่ปะ
อันนี้หัวใหญ่นะโอ้
อย่าจังวะ
พักแล้ว
เออ เฮ็ดแบบเฮากะ
หัวปลา
เนี่ยเราไปจะอยู่กินป่ะ
ห่อ
หัวปลา
โอ้ผ่าครึ่งแต่ว่า
ไข่มัน
หัวปลานี่
มันนาไป
นี่หัวปลาเห็น
นี่โตนึงเป็นโต
นี่เป็นโตโดดนี่
ครับนี่ครับอวดอวดอวดด้วยโอ้ครับครับครับ
จับแก้วน้ำอีกขึ้นมา มันวะ
มัน
คักเนาะ
มาเลยมาเลยมาเลย มา มันสุกก็มาหน่อยมาเลย
น้องสุกงานจะมาเบิ่งจะมาเบิ่ง
ไล่สดไป
ถ่ายคลิป
นี่มันสิเบิดแต่ยอม มันสิเบิดแต่ยอมซื่อๆได้นี่ สิเอาคำอ้วนๆก็บ่ได้
คอมเมนต์เป็นเหตุพี่น้อง โอ้แห้งตัวใหญ่
ตัวใหญ่เอาไปที่ดังพุ่นทับแขน
แก่น้อย
ทำแขนน้อยเลย พอดี
ผีถอนออกมา
โอ้ไข่ โอ้ไข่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 ปลาไข่ด้วยนี่
ตัวนี้เอือบเกลือเนี่ยตัวนี้ มีเกลือแบบข้าวเบื่อนะโอ้คักสุดยอดเลย สดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
แบบนี้เด้อ เด้อเด้อ สุกโพด สุกโพดเลย
พอดี
พอดีเนาะ
เอาไหม มันไข่
ผัดก่อนผัดดีกว่า
ผัด
ผัดผัดอยู่โอ้ยขาวอยู่ สด ของสดพี่น้องเอ้ยของสด ใบบักอย่าลืมนะพี่น้องเนาะใบบักเดือ กับใบอันนั้น มากัน นี่ใส่ใบนี้จักหน่อยนึงนี่ ใบอันนั้น
มาบางอย่าง
ใบบักยาง บ่เป็นบักยางคืออะไรพี่น้องเด้อบักยางเป็นกกเป็นหยังนี่ ใส่กันห่อใส่กัน เฮ็ดแจ่วแซ่บๆพี่น้องเอ้ยข้าวแล้วแจ่วขิงเด้อพี่น้องเด้อ
พันปลาดิบนะ
เร้าใจ
เร้าใจ
แบบเร้าใจเลย
สุกแล้วไป ตอนนี้ก็กินข้าวเรียบร้อยเนาะพี่น้อง กะสิได้พากันเมือนะ บ่าวดอนกะสิมาใส่เบ็ดคือเก่าเนาะ ใส่เบ็ดใส่มองคือเก่า กะฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง กะสิได้ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง โควิดเป็นเหตุเนาะ มื้อนี้ <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยัง พากันมากินข้าวแกง